สวัสดี
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเราสองคนในช่องกระแตน้อย Channel ค่ะ มื้อนี้ได้ย่างไส้อ่อนค่ะพี่น้อง ย่างไส้อ่อนกับแจ่ว แจ่วส้มบักขามค่ะพี่น้อง แล้วก็โหระพาผักกาดกรอบ มันเอาหมากมะระมากินกับนำ อ่ะ มามื้อนี้มีข้าวเหนียวมาพร้อม
มา มาครับ มา
ย่างแซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ ตัดมายาวเนาะ ถ่ายนี่ต่อก่อน จุ่ม
เป็นจั่งใด เหนียวอยู่บ่ เหนียวอยู่บ่
ก็เหนียวก็เหนียวอยู่
ถ้าซิมมันถึงบ่เหนียว
หอมพริกไทย
แจ่วข้นๆ เลย
ที่ตอนบักขามบ่ <laughs> สมปี๊ดเลย แจ่วบักขามหน่วยบ่ <laughs> เมนูนี่เพิ่นเลือกเองพี่น้อง มันอยาก
ค่อยไปต้มซะก่อน แล้วมาย่างครับ
ต้มกะโดนเติบ ก่อนสิได้กินก็ว่ามันอันนั้นเด้อพี่น้อง <laughs> ออกกำลังกายแล่นกว่า
เอาเดี๋ยวเอามาตั้งไว้ มาข่าวจะขอแล่นก่อน
แสดงว่าจะบ่ไหวท่อ
ตั้งแป๊บเดียวหันหลังให้เขาน่ะ โอ้ย
ต้องใส่มันมีอันนี้ มันเลยเป็นมันแซ่บ
เมนูกับแกล้ม ใส่กับน้ำจิ้มแซ่บ
เนี่ย เอามาเบิด เอามา 2 โลกว่า มันแซ่บอยู่ แต่ว่าต้องต้มเอาเปื่อยๆ กว่านี้จักหน่อย
แม่นอยู่ ก็ว่าหมักพอดีขนาดนี้ หมักเองนะ <laughs> หมักเองนะมื้อนี้
มันพ่อครัวลงมือเอง แม่ครัวนอนเว็นว่าซั่น หมักแบบนัวๆ นี่คือสิใส่รสดี ถึงเป็นถึงเนาะ
รสดีนี่ถึงมันถึงเลยรสดี
เบิ่ง ทดสอบความเหนียวบ่เหนียว
บ่เหนียว
บ่เหนียวแฮง พอละ
มันเสือเขาบ่ได้ต้มตัวนี้
แต่ใส่ข้างในมันนุ่มมันดี แบบใส่กับแจ่วมันเป็นแจ่วเปรี้ยวหวาน เดี๋ยวใส่ข้าวคั่วบ่เนี่ย
เออเออ
บ่ชัดเจน <laughs>
ข้าวคั่วบ่ได้ใส่ข้าวคั่ว
แต่มันหอมพริกไทย
ตัดตอนยาว
ใส่ข้าวเหนียวนำ
ข้าวเที่ยงคือข้าวบ่าย
กินในดอกก่อน ไปบ่เขา ข้าวพอแล้ว กินในดอกก่อน ไปบ่เขา น้ำปลาในหนอง ข้างในไส้ว่าแม่นเนื้อไข่เอาโลด
มันเป็นยัดไข่เนาะ
อันนี้มันตอนยาว กินได้บ่หลายเนาะ กินไป กินเล่นไปนำเรื่อยๆ เมนูนี่
เมนูกับแกล้ม
เมนูกับแกล้ม
ย่างไปนำกินไปนำเนี่ย
อ๋อ
ก็หอนๆ มันแซ่บ
ย่างฮ้อนๆ เนาะ ย่างมาฮ้อนๆ ค่อยกินไปนำ ทีละหน่อย ทางนี้พอแล้ว
พอแล้วบ่
ทางนี้พอแล้ว มื้อนี้เป็นหยังบ่ทันซื่นบ่ทันส่วงพี่น้อง <laughs> เป็นจั่งใดบุ เออ หาเมนูตำแหน่จักหน่อย ซื่นส่วงไวปานหยัง
เอา เรียบร้อยครับมื้อนี้ บ่เบิด กินก่อน <laughs> เมนูกินไปเรื่อยครับ ต้องย่างไปนำกินไปนำเนาะครับเนาะ
ย่างไส้อ่อนหอมๆ มันเป็นหอมพริกไทย มันใส่พริกไทย แล้วก็ใส่อันมันนัวรสดีนำ
รสดี พอดี
แซ่บ จิ้มแจ่ว คือแจ่วเพิ่นบ่ได้เฮ็ดแบบว่าอันรสเข้มข้น บ่ได้เฮ็ดแบบว่ามันรสเข้มว่าซั่นซะ <laughs> รสชาติพอดีก็พอดีกันกับจิ้มอันไส้หมู พอดีแซ่บเลย เอ้า มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าก่อน เอา <laughs> ลงสน ลงสนเจ้าของใด <laughs> มันบ่ทันซื่นบ่ เอา ต่อให้แน่สัน
มื้อนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ช่องกระแตน้อย Channel มื้อนี้ผมกับกระแตน้อยก็ขอลาไปก่อนนะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ